นับตั้งแต่ที่ลูซิเฟอร์หรือดาวประกายพฤกษ์มอร์นิ่งสตาร์นำเหล่าเทวดาตกสวรรค์ก่อกบฏต่อพระเจ้า เขานั้นก็ได้ถูกเนรเทศไปยังนรก โดยที่นี่นั้นคือดินแดนแห่งไฟชำระของเหล่าปีศาจและพวกนอกรีตโดยในมหากาพย์ Divine Comedy ของดันเต้นรกได้ถูกบรรยายว่ามีลักษณะคล้ายกับกรวยที่ด้านบนนั้นกว้าง และข้างล่างนั้นแคบมันน่าจะแบ่งออกเป็น เก้า ชั้น โดยในโลกของ Trench Crusade นั้นก็มีลำดับชั้นที่คล้ายคลึงกัน โดยชั้นที่ หนึ่ง Limbo เป็นที่เก็บเกี่ยววิญญาณของผู้ที่แม้จะได้รับการชำระล้างแล้ว แต่สิ้นชีวิตไปก่อนการเสด็จขึ้นสวรรค์ของพระเยซูคริสต์หรือวิญญาณของเด็กที่ยังไม่ได้รับศีลล้างบาป พวกเขานั้นจะเสียชีวิตโดยไม่มีบาปร้ายแรง แต่จะถูกกีดกันจากสวรรค์เพียงเพราะบาปกำเนิด โดยนักเทววิทยาคาทอลิกหลายคนคาดการณ์ว่าลิมโบนั้นอาจจะเป็นดินแดนที่เป็นกลาง ที่ซึ่งวิญญาณที่ไม่สามารถเข้าใจคำสอน ยกตัวอย่างเช่นทารกจะมีโอกาสได้รับพระเมตตาจากพระเจ้า เพื่อที่จะไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน แต่ข้อสันนิษฐานนี้ก็เหมือนกับตัวตนของลิมโบเอง คือไม่ได้ถูกนับรวมอยู่ในการศึกษาหลักคำสอนอย่างเป็นทางการ นรกชั้นที่สองลาคะ ที่นี่คืออาณาเขตของเอสโมเดอุส ราชันแห่งตัณหา เขาอยู่ในลำดับที่ สามสิบสอง ในบรรดา เจ็ดสิบสอง ปีศาจแห่งโซโลมอน และว่ากันว่าเขานั้นคือผู้บิดเบือนแนวคิดเรื่องความปรารถนาทางเพศปกติของมนุษย์ ผู้ที่ถูกเขาล่อลวงจนทำบาปจะได้ถูกจองจำในนรกชั้นที่ สอง นี้ตลอดไป นรกชั้นที่ สาม ความรุนแรง ที่นี่คือที่ตั้งของโรงงานมรณะแห่งนรกที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา โดยกองกำลังนอกรีตจะสร้างเครื่องจักรสงครามทุกชนิดณที่แห่งนี้ไล่ตั้งแต่ระเบิดที่ใช้โดย Artillery Witch จนไปถึง Gothic Warlock ที่ดัดแปลงมาจากนักบวชหรือบาทหลวงที่ถูกจับตัวมารวมถึงอาวุธร้อนประเภทต่างๆ ที่หลอมรวมโลหะและวัสดุจากนรกและโลกมนุษย์ นรกชั้นที่ สี่ โลภะที่นี่คือที่ตั้งของธนาคารและคลังสมบัติของแมมมอน ราชันแห่งความโลภแมมมอนนั้นถูกใช้ในพระคัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาใหม่เพื่ออธิบายถึงความมั่งคั่งทางวัตถุหรือความโลภโดยในภาษาคาลเดียโบราณแปลว่าความมั่งคั่ง โดยในยุคกลางแมมมอนนั้นถูกยกย่องให้กลายเป็นเทพเจ้าแห่งนรก เทพเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติผู้นี้จะล่อลวงให้ผู้คนนั้นเข่นฆ่ากันเพื่อความมั่งคั่ง โดยอาณาเขตของแมมมอนในโลกมนุษย์นั้นก็มีศูนย์กลางอยู่ที่อียิปต์ โดยเมืองต่างๆ เช่น อเล็กซานเดรีย ไคโร ล้วนถูกยึดครองแล้ว โดยกองทัพสิบเขาทอง Legion of Ten Golden Horn มันนั้นก็ล้วนอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเขา ที่กำลังต่อสู้อยู่ในแถบแอฟริกาเหนือ โดยพวกเขานั้นพยายามที่จะค้นหาเหมืองทองคำแห่งมาลี และเหมืองทองคำแห่งราชินีชีบา โดยทางแมมมอนนั้นยังเป็นผู้สร้างเหล่า Gothic Warlock แต่เนื่องจากวัสดุในการผลิตนั้นมีน้อย ปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความโลภผู้นี้จึงให้บริการกองทัพนักเวทส่วนตัวนี้ แก่ผู้ที่ให้ราคาสูงสุดเท่านั้น โดยนอกจากนี้แมมมอนนั้นยังคงดำเนินกิจการเงินกู้สงครามให้แก่ในยุคแห่งปีศาจเช่นเอลิกอส ก็ได้กู้ยืมเงินจำนวนมหาศาลจากธนาคารแมมมอน เพื่อใช้มันในการเปิดฉากการลุกลานคาบสมุทรอิตาลีโดยนรกชั้นที่ ห้า โทสะ โดยวงแหวนนี้จะเต็มไปด้วยหนองบึงและโคลนตมที่ส่งกลิ่นเหม็นคะคลุ้งเป็นที่อยู่ของนักเล่นแร่แปรธาตุแห่งปีศาจ พวกเขานั้นเชี่ยวชาญในด้านการสร้างอาวุธจากควันพิษ โดยผู้ที่ปกครองที่นี่นั่นก็คือเจ้าชายแห่งความโกรธอาบาดอน นรกชั้นที่ หก นอกรีต ที่นี่เป็นที่ตั้งของพระราชวังโมล็อก ซึ่งแปลว่าราชา แถมเขาได้รับฉายาว่าเจ้าชายแห่งความอิจฉา โดยในวัฒนธรรมเซมิติกโบราณ โมล็อกนั้นเป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับไฟอย่างใกล้ชิด และความเชื่อของชาวคานาอันและบาบิโลนที่เกี่ยวข้องกับเขาก็มาพร้อมกับประเพณีการเผาเด็กเป็นเครื่องสังเวย ดังนั้นเขานั้นจึงถูกเรียกว่าปีศาจในยุคต่อมา โดยใน Paradise Lost หลังจากที่เหล่าเทวดาตกสวรรค์ได้พ่ายแพ้และตกลงไปยังขุมนรก ในขณะที่ลูซิเฟอร์กำลังสนทนากับเบลเซบับที่ล้มอยู่ข้างๆ โมล็อกนั่นคือปีศาจตนแรกที่รีบมาถึง โดยในภาษาตะวันตกในยุคปัจจุบันคำว่าโมล็อกนั้นมีความหมายโดยนัยที่เฉพาะเจาะจง หมายถึงบุคคลหรืองานที่ต้องการให้เกิดการเสียสละอย่างใหญ่หลวง นรกชั้นที่ เจ็ด ความตะกะมันนั้นเป็นสถานที่ที่เมืองที่เน่าเปื่อยของเบลเซบับอย่างเอโคนตั้งอยู่ที่นี่ มันนั้นเป็นค่ายฝึกของหน่วยจู่โจมมรณะนอกรีตและรวมไปถึงทะเลสาบไฟนรกอันโด่งดังก็ตั้งอยู่ในวงแหวนนี้เช่นกัน โดยนรกชั้นที่ แปด การฉ้อฉลและชั้นที่ เก้า ทรยศ โดยทั้งสองชั้นนี้ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติม โดยไม่ว่าลูซิเฟอร์และเหล่าเจ้าชายแห่งปีศาจของเขาจะปกครองขุมนรก เก้า ชั้น แต่อำนาจของพวกเขานั้นก็ไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าแม้แต่ตัวพวกเขาเองและผู้ติดตามก็ยังหวาดกลัวต่ออาณาเขตนี้ โดยในท้ายที่สุดแล้ว พวกเขานั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกที่อาศัยอยู่ที่นี่ เพราะนรกนั้นเป็นอาณาเขตที่เก่าแก่ยิ่งกว่าการสร้างโลกเสียอีก โดยในยุคเริ่มต้นแห่งเวลา มันนั้นเคยถูกปกครองโดยตัวตนแห่งปฐมกาลที่ไม่เป็นที่รู้จัก โดยทางวิหารแห่งการแปรสภาพ Temple of Metamorphosis ที่ร่วมมือกับเหล่าขุนนางแห่งนรก ก็คือลัทธินอกรีตที่บูชาและศึกษาตัวตนแห่งนรกที่ลึกเข้าไปเบื้องหลังประตู โดยพวกเขานั้นหวังว่าจะทำการเปิดประตูให้กับตัวตนเหล่านั้น โดยเป้าหมายของเหล่าปีศาจเหล่านี้นั่นก็คือทำการเหยียดหยามจอมเผด็จการอย่างทางยะโฮวาให้ได้มากที่สุด ยิ่งมนุษย์ล่มสลายมากขึ้นเท่าใด หรือมนุษย์นั้นกลายเป็นกบฏมากขึ้นเท่าใด มันก็จะทำให้ทางปีศาจและพลังแห่งนรกนั้นมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โดยพวกเขานั้นจะสามารถใช้ความเจ็บปวดของมนุษย์เพื่อที่จะเป็นเชื้อเพลิงแห่งพลังงานดั้งเดิม ที่สามารถใช้เวทมนต์ที่มีชื่อว่า Gothic Spell ได้ โดยมันนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ และยิ่งมนุษย์ถูกบูชายัญมากขึ้นเท่าใด สงครามที่ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างต่อเนื่อง เวทมนต์นี้ก็จะยิ่งทวีความรุนแรงและแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่ายะโฮวากลับมาสถาปนาตนเองใหม่ได้ในไม่ช้าละก็ โอกาสที่มนุษย์นั้นจะแทรกแซงโลกมนุษย์นั้นก็จะหมดไป ดังนั้นเหล่าผู้ปีศาจนั้นจึงต้องทำการฉวยโอกาสในช่วงจังหวะนี้ดำเนินแผนการให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้ เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้ และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้ว ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ